สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมิ้นนะคะก็มีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะวันนี้มิ้นเตรียมมาก็จะเป็นงานเสื้อนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานเสื้อผ้าฝ้ายเนาะนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะคะหรือว่าถ้าไหนที่สะดวกแอดไลน์ใช้เบอร์นี้แอดไลน์หรือ ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถแอดไลน์แล้วก็ทักทายได้เลยติดต่อได้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง ห้าโมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิปทุกวันค่ะแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยงด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะใครกดติดตามไม่เป็นนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโลโก้ค่ะเด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลยเป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้มสามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลยก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดติดตามอีกทีหนึ่งจะได้เป็นการติดตามช่องไปเลยแต่ว่าตัวโลโก้นะคะพี่ๆจะขึ้นมาตอนท้ายคลิปนะฝากดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบด้วยวันนี้เตรียมมาเป็นงานเสื้อเข้ารูปนะคะพี่ๆก็แนะนำลูกค้ารับตามอกจริงได้เลยนอกจากว่าส่วนตัวลูกค้าชอบใส่สบายชอบใส่เสื้อหลวมถึงเพิ่มไซส์เข้ามานะคะพี่ๆเพิ่มจากอกจริงไปแค่ไซส์เดียวก็พอนะเดี๋ยวมิ้นแจ้งหน้าผ้าให้เนาะว่าที่ร้านเผื่อให้ประมาณไหนอกสามสิบสี่อกเสื้อสามสิบห้าเอวสามสิบอกสามสิบหกอกเสื้อสามสิบเจ็ดเอวสามสิบสองอกสามสิบแปดอกเสื้อสามสิบเก้าเอวสามสิบสี่อกสี่สิบอกเสื้อสี่สิบเอ็ดเอวจะอยู่ที่สามสิบหกค่ะอกสี่สิบสองอกเสื้อสี่สิบสามเอวจะอยู่ที่สามสิบแปดนะคะแล้วก็อกสี่สิบสี่อกเสื้อสี่สิบห้าเอวก็จะอยู่ที่สี่สิบนะคะพี่ๆก็จะมีไซส์ประมาณนี้เลยลูกค้าสามารถเช็คไซส์ก่อนที่จะรับได้หรือไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะคะก็สอบถามมิ้นก่อนที่จะรับได้เลยเดี๋ยวมิ้นจะเริ่มเลยเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาเริ่มที่งานเสื้อที่มิ้นใส่ก่อนเลยนี่เลยค่ะพี่ๆงานคอดาวสวยมากๆนะคะคอดาวตัวนี้นะไม่ได้ทำคอกว้างไม่ได้ทำหยักลึกแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่โป๊ด้านหลังจะมีคอแบบปีนๆให้นะคะจะเป็นงานคอปีนนะคะด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะพี่ๆใส่ออกมาแล้วก็ประมาณนี้เลยแขนจะเป็นงานแขนผ่าแต่งกระดุมปั๊มนะคะนี่ค่ะแต่งกระดุมปั๊มสามเม็ดไหล่ตัวนี้ทำเป็นไหล่เรียบมาให้งานตัวนี้เป็นสีส้มชาไทยค่ะพี่ๆนี่เลย สีส้มชาไทยนะคะพี่ๆซิปซ่อนด้านหลังนะคะแขนผ่าแต่งกระดุมสามเม็ดตัวนี้อาซับผ้ากาวเรียบร้อยเป็นงานผ้าฝ้ายชิ้นใหม่รหัสดอเด็กวอแหวนสามดอเด็กวอแหวนสามมีไซส์พร้อมส่งสามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบ สอง ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะดวสาม สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สีส้มชาไทยสวยมาก สีเขาจะเข้มนะคะพี่ๆ สีเขาจะเข้มแล้วก็ใส่ขับผิว สีไม่แป๊ดนะ ส้มไม่แป๊ดแน่นอน สามารถใส่ได้ทุกเฉดสีผิวเลยนะคะ ส้มชาไทยดวสาม สามสี่ถึงสี่สองได้เลย สีถัดไปที่ทำเข้ามาค่ะ รุ่นนี้มาสองสี สีฟ้าพี่ๆ ใครที่มองหาเสื้อสีฟ้าอยู่นะ ทรงเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ ทรงเดียวกันแต่ว่าตัวนี้นะคะ จะได้เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ดอเด็กวอแหวนสี่ค่ะ นี่เลย ดอเด็กวอแหวนสี่สำหรับสีฟ้าใส่ขับผิวแน่นอนไม่ต้องห่วง ดอวอสี่มีไซส์ สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ตัวนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเช่นเดียวกันค่ะ โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ ดอวอสี่ค่ะ สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไงจดรหัสได้เลยนะ รหัสสำคัญมากจะได้ส่งถูกตัวนะพี่ๆ จดรหัสมาได้เลยนะคะ ตัวถัดไป ตัวนี้จะเป็นสีคราม พี่ๆค่ะ สีครามผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ สีครามผ้าฝ้ายเยื่อไผ่รุ่นนี้ก็จะเป็นทรงแบบว่าทำมาเป็นงานคอกลม นี่ค่ะ งานเสื้อเข้ารูป คอกลมนะคะ แขนจะเป็นแขนกระดิ่งหรือแขนคุณนาย ไหล่จะทำไหล่เรียบนะคะพี่ๆ ขอไข่วอแหวนสอง ขอไข่วอแหวนสอง สามสิบสี่ สามสิบแปด และสี่สิบ ตัวนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นคอกลมนะคะ ด้านหลังตรงนี้จะทำเป็นแบบว่ากระดุมให้นะคะ ปลดกระดุมสวมหัวได้เลยซิปซ่อนด้านหลัง ผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ค่ะ ขอไข่วอแหวนสอง สามสี่ สามแปด สี่สิบ ตัวนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้ารับแจ้งเลย ขอไข่วอแหวนสองนะคะ สีคราม ตัวถัดไปตัวนี้จะเป็นงานคอกลมปาดค่ะพี่ๆ ตัวนี้เป็นงานคอกลมปาดนะคะ แขนจะเป็นงานแขนต่อกรวยค่ะ แล้วก็ไหล่ตัวนี้จะทำเป็นไหล่เรียบมาให้ อ่ารหัสสินค้า ฟอฟันกอไก่หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเขียวก้านมะลิ งานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ ฟอฟันกอไก่หนึ่งค่ะพี่ๆ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และสี่สิบสี่ด้วย ไซส์ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสอง เนี่ย ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็อก สี่สิบสี่ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ รหัส ฟอฟันกอไก่หนึ่ง รหัสสินค้า ฟอฟันกอไก่หนึ่ง สามสี่ถึงสี่สอง สี่ร้อยเก้าสิบ อก สี่สี่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จดรหัสติดต่อได้เลยนะพี่ๆขา ตัวถัดไปค่ะตัวนี้จะเป็นสีม่วงมะปางเป็นผ้าฝ้ายชินไม ม่วงมะปางผ้าฝ้ายชินไมคอปกปีกนกนะคะกระดุมเป็นงานกระดุมป้ายนะคะตัวนี้เป็นงานกระดุมแบบนี้เลยแต่งกระดุมให้ด้วยค่ะนะคะแขนกระบอกค่ะจีบไหล่แล้วก็ตัวนี้จะผ่าท้องแขนให้ด้วยออ่างนอหนูหนึ่งสี่สำหรับสีม่วงออ่างนอหนูหนึ่งสี่มีไซส์สามสี่ สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สามสิบสี่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสองตัวละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะโอนส่งฟรีไปทางห้าสิบบาทเท่านั้นในส่วนของห้าสิบบาทนะคะพี่ๆถ้าเกิดพี่ๆรับหลายๆตัวไปทางก็บวกแค่ห้าสิบบาทส่วนต่างทางร้านจ่ายให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยออ่างนอหนูหนึ่งสี่ค่ะสามสี่ สามแปด สี่สิบ สี่สองตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวแจ้งเข้ามาได้เลยนะออ่างนอหนูหนึ่งสี่ ตัวถัดไปค่ะตัวนี้จะเป็นอ่าคอปาดแขนชลดารูดนะคะพี่ๆคอปาดแขนชลดารูดค่ะสีเขียวมิ้นท์สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ใส่ขับผิวนะคะใส่ขับผิวแน่นอนนะคะตัวนี้รหัสคือชอช้างชอช้างสี่ชอช้างชอช้างสี่ค่ะสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสองตัวนี้ราคาสี่ร้อยเก้าสิบชอช้างชอช้างสี่ค่ะสามสิบสี่ขออภัยค่ะมีสามหก สามแปด สี่สิบ สี่สองราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาททรงนี้ก็น่ารักนะจะเป็นแขนแบบตุ๊กตาน่ารักน่ารักแขนชลดารูดนี่เลยรูดทั้งหัวไหล่แล้วก็รูดตรงช่วงนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทชอช้างชอช้างสี่ ตัวถัดไปตัวนี้กอไก่บอใบไม้สามค่ะกอไก่บอใบไม้สามนะคะตัวนี้นี่เลยกบสามมีไซส์คือสามสี่ สามหก สามแปดแล้วก็สี่สิบสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สองตัวนี้เป็นงานไหล่เรียบแขนจะเป็นแขนฟักทองหรือว่าแขนบอลลูนค่ะแขนฟักทองหรือว่าแขนบอลลูนคอกลมปาดไม่ปาดกว้างแล้วก็ไม่ได้กลมจนอมคอแน่นอนนะคะกบสาม สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบสองราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทชมพูปูนค่ะสีชมพูปูนผ้าฝ้ายชินใหม่ นี่เลยน่ารักนะแขนบอลลูนกบสามนะคะแจ้งได้ไซส์ละตัวสองตัวเท่านั้นนะ แล้วก็ตัวถัดไปค่ะสีในหุ่นเลยก็คือสีเหลืองเป็นงานคอเต่าเจาะคอหยดน้ำนะคะพี่ๆเจาะรูไม่ใหญ่ทรงสวยด้วยแขนกระบอกรูดหัวไหล่เล็กน้อยตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นคอเต่าก็จะมีกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะซิปซ่อนด้านหลังจอจานยอยักษ์สามตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายเยื่อไผ่มีไซส์สำหรับอกจริงสามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบตัวนี้ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะถ้าในสนใจอยากจะรับจอจานยอยักษ์สามได้เลยนะคะ จอจานยอยักษ์สามได้เลยค่ะพี่ๆตัวถัดไปนะคะขออนุญาตเป็นกางเกงมีนิดนึงกางเกงที่มิ้นใส่นะคะเป็นรอบเอวสามสิบสี่สะโพกสี่สิบสี่ความยาวสามหก สามเจ็ดนิ้วเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ลพบุรีค่ะมีกระเป๋าให้สองข้างเป็นงานกระเป๋าเจาะซิปด้านข้างนะคะพี่ๆตัวนี้รหัสคือ J เจ พี สามสี่สองราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ลพบุรีตีเกลียวรุ่นที่มิ้นใส่ตัวนี้เป็นขาคุณนายนะคะรหัสค่ะ เจ พี สามสี่สอง เจ พี สามสี่สอง ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทโอนส่งฟรีไปทางบวกเพิ่มห้าสิบนะตัวที่มิ้นใส่ เจ พี สามสี่สอง นะคะเป็นงานขาคุณนายค่ะพี่ๆแล้วก็ตัวในหุ่น ตัวในหุ่นเป็นงานกางเกงผ้าฝ้ายแพรวานะคะตัวนี้คือเขาทอลายมาแบบนี้ทั้งผืนเลยสวยมากๆก็คือจับแมทได้ง่ายกางเกงมิ้นก็แมทง่ายนะเป็นสีที่แบบว่าต้องมีติดตู้อะเพราะว่าใส่ได้โทนเหลืองได้โทนแดงได้โทนส้มได้จะเป็นน้ำตาลขาวครีมได้หมดเลยนะคะพี่ๆสำหรับกางเกงมิ้นก็คือจับแมทได้ง่ายเหมือนกันส่วนตัวนี้เหมือนกันค่ะพี่ๆขาก็จะมีแดงมีทองมีดำมีส้มมีขาวนะคะแล้วก็จะมีโทนแบบว่าออกโทนน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงสำหรับตัวนี้นะทอละเอียดมากนะคะพี่ๆเป็นงานขากระบอกตรงตัวนี้ในหุ่นเป็นขาตรงนะรหัสคือกพหนึ่ง ยี่แปด สามสอง สามสี่ค่ะพี่ๆพร้อมส่งสะโพกบวกสิบจากรอบเอวกอไก่พอพันหนึ่งมียี่แปด สามสอง สามสี่จะหมดแล้วนะไซส์ละหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเลยราคาแปดร้อยเก้าสิบค่ะพี่ๆกอไก่พอพันหนึ่งนะคะยี่แปด สามสอง สามสี่ตัวละแปดร้อยเก้าสิบใครชอบงานกางเกงตัวนี้ก็รับได้เลยค่ะพี่พี่ขาเป็นงานผ้าแพรวานะผ้าถามว่าผิวไหม ให้ดูเลยว่าคือเขาจะไม่ได้มีความผิวมากแต่ถามว่าผิวไหมก็นิดนึงนะคะแล้วก็ผ้าเนี่ยเขาจะมีความอยู่ทรงหน่อยแต่ถ้าซักไปแล้วผ้าจะนิ่มขึ้นแน่นอนนะคะรับไปได้เลยเนื้อผ้าดีค่ะพี่ๆนี้เลยก็พอหนึ่งนะมียี่แปด สามสอง สามสี่ตัวละแปดร้อยเก้าสิบนะคะใครชอบจดรหัสแล้วก็ติดต่อได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์ด้านบน ไอ ดี ไลน์ด้านบนขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะติดต่อได้ตลอดทั้งวันสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ